ไม่มีปืนเหรออ้าว เจ้านายมีปืนอยู่ไม่ใช่เหรอตอนเทส
อุ้ยเฮ้ยกูโดนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านลอยบ้านลอยไปแล้วบ้านลอยไปแล้วบ้านลอยไปแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งเกิดต่อหน้า เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
บ้านลอยบ้านลอยแม่งไปทั้งยวงเลย
แป๊บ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 กูแก้ก่อนกูแก้ก่อน
ไป จะไปไปไป
เฮ้ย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 ชิบหายแล้ว
บ้านจะไปแล้ว ไปบ้านกูไปด้วย
เชี่ยอะไรวะ
อะไรวะ
บ้านลอยได้
บ้านลอย
ไอ้ดุนชิบหายแล้ว
เฮ้ย มันลอยไปไหน
ไม่ประเด็นคือไม่ได้ลอยแค่บ้าน
มันลอยไปเองมันลอยไปเอง
มันไม่ได้
อะไรวะ
มันไม่ได้ลอยแค่บ้านอ่ะมันเอาต้นไม้ไปด้วย
เอาไว้ยี่แล้วกูจะแก้
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเอ้าทำไมบ้านมันเป็นแบบนั้นอะ
ไงอ่ะ
เอา เอาไอ้เหี้ย
กด กูจะเข้าหายังไง